ในบทพุทธชัยมงคลคาถาบทที่ 1 ได้กล่าวไว้ว่า พาหุงสหัส สมภินิมมิตสาวุธันตัง ครีเมขรังอุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้เป็นจอมของนักปราชญ์ ทรงชนะพญามารพร้อมด้วยเสนา ซึ่งเนรมิตแขนได้ตั้งพัน มีมือถืออาวุธครบทั้งพันมือ ขี่ช้างคีรีเมขล์ ส่งเสียงสนั่นน่ากลัว ทรงชนะด้วยธรรมวิถี มีทานบารมีเป็นต้น และด้วยเดชของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่าน ในวันที่พระมหาบุรุษจะตรัสรู้นั้น พระองค์ทรงประทับนั่งอยู่ที่โคนต้นอัฏฐสพฤกษ์หรือต้นโพธิ์ตรัสรู้ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพระทัยตั้งมั่น ประทับนั่งคูบัลลังก์โดยตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เนื้อและเลือดในสรีระเราจะเหือดแห้งไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนัง เอ็น กระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จักไม่ทำลายบัลลังก์นี้ คือจะไม่ลุกจากที่นี่เด็ดขาด พญามารล่วงรู้ถึงความคิดนั้นก็ทนไม่ได้ จึงคิดทำลายความตั้งใจของพระมหาบุรุษ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยพระองค์จะพ้นไปจากอำนาจของมาร พญามารจึงรวบรวมเสนามารและไพร่พลทั้งหมด ยกทัพมาปราบพระโพธิสัตว์ พญามารขึ้นช้างพระที่นั่งคีรีเมขล์ เนรมิตมือพันมือ ถืออาวุธพร้อมสรรพ นำกองทัพอันแสนร้าย เหาะมาทางนภาลัยประเทศ เข้าล้อมเขตบัลลังก์ของพระมหาบุรุษเจ้าไว้อย่างแน่นหนา ทันใดนั้นเอง บรรดาเทพเจ้าที่พากันมาห้อมล้อม ถวายสักการะบูชาสาธุการพระมหาบุรุษอยู่ เมื่อได้เห็นพญามารยกพหลพลมารมาเป็นอันมาก ต่างมีความตกใจกลัวอกสั่นขวัญหาย พากันหนีไปยังขอบจักรวาล ทิ้งพระมหาบุรุษเจ้าให้ต่อสู้พญามารแต่พระองค์เดียว เมื่อพระมหาบุรุษไม่ทรงแลเห็นผู้ใด ใครที่ไหนจะช่วยได้ ก็ทรงระลึกถึงบารมีธรรมทั้ง30ประการ ซึ่งเป็นดุจทหารที่แก่กล้า มีศัสตราวุธครบครัน สามารถผจญกับหมู่มาร ขับไล่ให้ปราชัยหนีไปให้สิ้นเชิงได้ และพร้อมกันมารับอาสาอยู่พร้อมมูลเช่นนั้น ก็ทรงโสมนัสประทับนิ่งอยู่ โดยมิได้สะทกสะท้านแต่ประการใด ฝ่ายพญามารวัสวัตดี เห็นพระมหาบุรุษประทับนั่งนิ่ง มิได้หวั่นไหวแต่ประการใด ก็พิโรธร้องประกาศก้องให้เสนามารรุกเข้าทำอันตรายหลายประการจนหมดฤทธิ์ บรรดาสรรพาวุธอันตรายยาพิษที่พุ่งซัดไปก็กลับกลายเป็นบุปผามาลัย บูชาพระมหาบุรุษจนสิ้น ครั้นนั้นพญามารตรัสแก่พระมหาบุรุษด้วยสันดานพาลว่า ดูก่อนสิทธัตถะ บัลลังก์แก้วนี้เกิดเพื่อบุญเรา เป็นของสำหรับเรา ท่านเป็นคนไม่มีบุญ ไม่สมควรจะนั่ง จงลุกไปเสียโดยเร็ว พระมหาบุรุษหน่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็ตรัสตอบไปว่า ดูก่อนพญามาร บัลลังก์แก้วนี้เกิดขึ้นด้วยบุญของอาตมา ที่ได้บำเพ็ญมาแต่อสงไขยกัป จะนับจะประมาณไม่ได้ ดังนั้นเราผู้เดียวเท่านั้นสมควรจะนั่ง ผู้อื่นไม่สมควรเลย พญามารก็คัดค้านว่าที่พระมหาบุรุษรับสั่งมานั้นน่ะไม่เป็นความจริง ให้พระองค์หาพยานมายืนยันว่า พระองค์ได้บำเพ็ญกุศลมาจริง ให้ประจักษ์เป็นสักขีพยานในที่นี้ พระมหาบุรุษตรัสตอบว่า ดูก่อนมาร แม้ตัวท่านก็ไม่รู้กำลังของเรา เราได้บำรุงเลี้ยงไพร่พลไว้มากมาย มีอาวุธพร้อมมือ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่กลัวท่าน บารมี30ทัศนี้เป็นโยธาของเรา พระโพธิสัตว์ตรัสต่อว่า พยานที่รู้เห็นการกระทำของเราไม่มี แต่พื้นดินอันหาวิญญาณไม่ได้นี้เป็นพยานของเรา เราได้สร้างมหาทานบารมีไว้ในสมัยเป็นพระเวสสันดรถึง7ครั้ง พระองค์ก็ได้เอ่ยอ้างมหาทานบารมีที่เคยสั่งสมไว้ แล้วทรงชี้นิ้วพระหัตถ์ขวาลงไปที่แผ่นดิน ลมและน้ำที่รองแผ่นปฐพีซึ่งหนา 1,14,000 โยชน์ก็ไหวก่อน จากนั้นมหาปฐพีซึ่งหนา 240,000 โยชน์ไหวขึ้น6 ครั้ง เสมือนรับรองพระดำรัสของพระองค์ น้ำซึ่งเกิดจากอานุภาพแห่งมหาทานบารมีของพระโพธิสัตว์ ก็ได้หลั่งล้นท่วมท้นพญามาร มหาปฐพีปั่นป่วนกัมปนาท มหาเมฆร้องครืนปานภูเขาจะถล่มทลาย พญามารเห็นเช่นนั้น รู้สึกอัศจรรย์ใจ ครั่นคร้ามในพระเดชานุภาพ เทพเทวาต่างพากันประโคมดนตรีลือลั่นทั่วจักรวาล พญามารตกตะลึงเห็นเป็นอัศจรรย์ด้วยมิได้เคยเห็นมาแต่กาลก่อน ก็ประนมหัตถ์ถวายนมัสการ ยอมปราชัยพ่ายแพ้บุญบารมีของพระมหาบุรุษ แล้วก็อันตรธานหนีไปจากที่นั้น เมื่อพระมหาบุรุษทรงกำจัดมารและเสนามารให้ปราชัยด้วยพระบารมี ตั้งแต่เวลาสายันมิทันที่พระอาทิตย์จะอัสดงคต ก็ทรงเบิกบานพระทัย ได้ปิติเป็นกำลังภายในสนับสนุน เพิ่มพูนแรงปฏิบัติสมาธิภาวนาให้ยิ่งขึ้น ในเวลาปฐมยาม ทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติในหนหลังได้ว่า ในชาติก่อนพระองค์เกิดที่ไหน เป็นอะไร มีชื่อและโคตรอย่างไร เป็นต้น ในเวลามัชฌิมยาม ทรงบรรลุจตูปปาตญาณ รู้การจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายว่า สัตว์นั้นทำกรรมอะไร ตายแล้วไปเกิดที่ไหน ในเวลาปัจฉิมยาม ก็ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ ตรัสรู้อริยสัจสี่ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว ได้ชื่อว่าเป็นพระอนันตชิน ผู้มีชัยชนะตลอดกาล